ที่นี่โรงเรียนวัดใหม่หนองพะอง ทับทองวิทยาธาร โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมการประเมินสุขาดีมีความสุข อีกทั้งห้องน้ำของเรายังถูกหลักตามห้าสออีกด้วยค่ะ สอที่หนึ่งสะอาด สุขภัณฑ์อ่างล้างมือ มีความสะอาดถูกสุขลักษณะ
สอที่สอง สะดวก เรามีของมากมายที่พร้อมอำนวยความสะดวกให้ทุกคน
สอที่สามสบาย มีห้องน้ำเพียงพอกับจำนวนนักเรียน
สอที่สี่สุขลักษณะ เป็นการดูแลสุขลักษณะในพื้นที่ที่เราใช้อย่างสม่ำเสมอ
สอที่ห้า สวยงาม ทาสีห้องน้ำ จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกให้สวยงาม เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ
และนี่คือโครงการสุขาดีมีความสุข ของโรงเรียนวัดใหม่หนองพะอง ทับทองวิทยาธารค่ะ
ไปห้องน้ำกันนะ ห้องน้ำสะอาดน่ารักสีสันสดใสเราจะทำตามหลักห้าสอให้ห้องน้ำสะอาด หนึ่งสะอาด ของทุกอย่างต้องสะอาด ไม่มีขยะโรคตาสองสะดวกใช้ของง่ายไม่ยากเลยสบู่น้ำทิชชู่พร้อมใช้ ห้าสะอาดสะอาดสะดวกยกสบายสุขลักษณะสวยงาม ห้องน้ำของเราสะอาดน่าใช้ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังใช้งานป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ สามสบาย ห้องน้ำกว้างขวางสบายใจมีที่นั่งสบายไม่แออัดสีสุขลักษณะไม่มีกลิ่นเหม็นไม่น่าดูดูแล สุขอนามัยแข็งแรงให้แข็งแรงค่ะสวยงามห้องน้ำสวยงามน่ามองมีภาพวาดสวยสวยติดผนังทุกคนช่วยกันดูแลห้องน้ำของเรา ให้สะอาดน่าใช้ตลอดไป สะอาดสะอาดสะดวกยกสบายสุขลักษณะสวยงามห้องน้ำของเราสะอาดน่าใช้ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังใช้งานป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บยกสบายสุขลักษณะสวยงามห้องน้ำห้องเราสะอาดและใช้ล้างสะอาดทุกครั้งหลังใช้ล้างมือป้องกันโรคภัยทุกครั้งหลังใช้งานป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บ ป้องกันโรคภัยเจ็บ